The fucking house down.
มีที่เกียจ <laughs> โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่กับอ่า Hunger Game นะครับใน อี พี ที่ห้ากันแล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็ปั่นกันไปยาวๆก่อนแล้วกันกับ Hunger Game นะครับก็ไม่มีหาเลยเลยโอ้ไม่ได้เลยนะครับโอเคโอเคโอเคมีกล่องมีกล่องมีกล่องคนละกล่องเลยไหมโอเคมีดาบด้วยกูไม่มีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกล่อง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 ทำก่อนทำก่อนมันจะมีทีมหรือเปล่าวะไม่มีของด้วยนี่โอ้โหตายแน่นอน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 โอเคมามาแดกไปก่อนมามาแดกไปก่อนมาแดกไปก่อนมาแดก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 เอ้ยตกโอ้โหโอ้โหโอเคมาแม่งก็ยังรอดนะครับแม่งเหมือนไม่รอดแล้วนะครับแม่งรีบรีรีบรีเกือบตายนะครับโอเคดีนะที่มีหมาช่วยนะครับก็อย่าเพิ่งตีกันเลยกูขอเถอะเออกูจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยโอเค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 ด่านนี้ก็ก็พอเล่นเป็นอยู่นะครับ <laughs> มั้งนะครับโอเคหาของมันก็ของน่าจะอยู่ในบ้านนั่นแหละนะก็เหมือนจะมีคนมาแล้วนะครับแม่งเปิดประตูทุกบานเลยกล่อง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 น่าจะเอาไปแล้วแหละอ่าไม่เอานะครับไม่เอาก็ดีนะครับ <laughs> ไม่เอาก็ดีโอเคอะไรเหมือนอะไรตุ้มๆแถวนี้นะครับอืมไม่รู้เหมือนกันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เขาจุดพลุนะครับฉลองฉลองอะไรกันว่าไปนะครับไม่ใช่ละ <laughs> ขอดาบหน่อยไม่มีดาบอีกแล้วเครียดเลยโอเคก็เล่นกันแบบยิวๆไปก่อนนะครับอืมไม่ต้องอะไรกันเยอะนะครับไม่ต้องเทคโนเทคนิคอะไรเยอะนะครับก็เล่นแบบธรรมดาแหละอืมโอเคไม่มีคนเลยนะครับก็ดีแล้วนะถ้าให้มีคนนี่กูคงตายนะครับเออมามานี่คนคนคนขอตีหน่อยขอตีของหน่อยดิอืมไม่มีเลยโอเคมีดาบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับทิ้งไปโอเคมีชุดแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ก็ก็ถือว่าเทพนะครับตรงไหนนะ <laughs> เทพตรงไหนเออก็ถือว่าอาจจะไปบวกคนอื่นได้อยู่นะครับนี่คือถ้ำอะไรถ้ำตอนที่เราลงมานะครับเดี๋ยวก่อนที่ enchant อยู่ตรงไหนอะผมชอบงงที่ enchant มันชอบอยู่ตรงไหนวะอืมแถวนี้มีคนไหมไม่น่าจะมีอ่ะก็ดีละนะครับไม่ได้ยินเสียงหมาวะหมาผมหรือเปล่าน่าจะหมาผมแหละ โอเคธนู ธนูก็หนึ่งดอกก็ก็ยังดีนะครับที่มีอยู่ โอเคเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าน่าจะมีคนอยู่นะครับเดี๋ยวเราไป ตีคนเอาของดีกว่าก็น่าจะได้อยู่นะครับ ถ้าเราโหดพอ <laughs> ถ้าเรากากล่ะนะครับเราก็ตายดีคนหรือเปล่าไม่ใช่ โอเคเหมือนมีใคร เป็นลมแดดแถวๆนี้นะครับแม่งลมแดดหรือเปล่านายลมแดดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ โอเคข้างบนน่าจะมีคนนะครับ เฮ้ยไม่มีของด้วยเอ้ยไม่มีอาหารด้วยเด็ เขียวอาหารก่อนเอาอาหารก่อน เอามามามาขึ้นข้างบนก่อน นี่มีคนใช่ไหม ไม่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 มีแล้วมั้งเออ ไม่มีแล้วมั้งคนเนี่ย มันน่าจะเอาของหมดแล้วนะครับ ก็คงไม่มีคนหรอมั้ง นะ มีคนไหม supply drop drop ที่ไหนอะจะรู้ไหมเออไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้นะครับจุด supply drop มัน drop ที่ไหนยังไงเออ แถวนี้แล้วมั้งไม่มีแสงเลยดิ อะไรตุ้มๆแถวนี้ผมได้ยินชัดนะครับ โอเคเดี๋ยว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  โอ้โหข้างล่างนะครับอืม รู้สึกว่าจะแถวข้างล่างนะครับเราก็จะบวกเข้าไปก่อน โอเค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  โอ้โห โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงบวกกันไปเลยมึงบวกกันไปเลยมึงบวกกันไปเลยบวกกันไปเลยบวกกันไปเลย บวกกันไปเลยบวกกันไปเลยเอื้อเอื้อกูตายแน่นอนกูตายแน่นอนบวกบวกบวกเคจัมเคจัมเคจัมมึงตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊บจ้ะ โอเคยิงยิงไปก่อนยิงไปก่อนไปบวกกันไปก่อน ทีนี้บวกไปได้แน่นอนนะครับเลือดกู เงียบสารคดีสัตว์โลกผู้น่ารัก ลิงจิมแปนซีและหมาน่ารักโอเคตอนนี้เขาก็ลิงชิมแปนซีนะครับได้วิ่งหยอกล้อกันเล่นนะครับเล่นเล่นหยอกล้อกันที่ไหนนะครับมันไล่ตีนชัดๆนะครับ โอเคตอนนี้ก็โอ้โหลิงชิมแปนซีนะครับบินได้ตอนนี้ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับว่าเขาจะทำการนะครับใช้ศิลปะป้องกันตัวนะครับแล้วก็ลิงชิมแปนซีตัวก็หายตัวไปนะครับหายตัวพี่มึงเลยครับ <laughs> มันตายนะเออ โอเคนายมาแล้วนาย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 โอเค เอาหมดแหละนะแม่งจะตีกูเมื่อกี้ ฮ่ากูลาดเอานะครับ โอเค โอ้ของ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 อย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งดี ของอ่ะของอ่ะของอ่ะ วัดวัดวัดอึ๊บโอเคไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไรไข่ไก่ ซี พี หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมก็ทิ้งของไปก่อนดีกว่า โอเคโอเคโอเค อ่ะอู้ซุปแม่งโคตรเยอะ โอ้เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่แม่งซุปเยอะใช่ไหม ก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับหาตีคนดีกว่า โอเคมีคนหรือเปล่าไม่ใช่ อืม เดี๋ยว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  โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อน อ่ะไม่มีคนหรือมั้งโอ้โหไม่มีกระบ้าแล้วฮะ ไม่มีไม่กระบ้าแล้วครับ มันชุดตั้งโหดขนาดนั้นมันชุดตั้งโหดขนาดนั้นมันชุดตั้งโอ้โหโอ้โห มันเข้าเดธแมทด้วยอือ ไอห่ารากแล้วคนอื่นหายไปไหนอะ ซีวาเกนนะครับ เงียบไม่ไปกูจะไม่ไปไหนทั้งนั้นเอาปลาโลมา จะเอาปลาโลมา จะปลาโลมาจะปลา ปลาโลมาจะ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 ปลาโลมา โอ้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 ไม่ตีกูทำไมไม่ตีกูทำไม โอเค ปลาโลมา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  ปลาโลมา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 หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับนายทำไรยืน เอ เอฟ เค หรือเปล่า โอ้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 โอเค งงเหมือนกันโอเคครับก็เจอใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับก็ อี พี นี้ก็จบแล้วนะครับงงชิบหายเออชุลมุนนะครับโอเคบ๊ายบาย